วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ สามีไม่ทำงาน ก็เลยได้ออกมา ตอนเช้า ปกติเรามาแต่เช้ากว่านี้นะคะช่วงประมาณ ก่อน6 โมง แต่วันนี้เรามา6:30นะคะ ดูนะคะต้นไม้ เริ่มเปลี่ยนสีนะคะใบไม้ เพราะว่าเนื่องจากว่าเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก่อนที่จะเป็นฤดูหนาวนะคะ สวยนะคะ สวยไปอีกแบบหนึ่ง วันนี้เช้านะคะเราก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ ขึ้นเขาลงเขา บรรยากาศสวยงามนะคะ บรรยากาศดี ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงกว่าแล้วนะคะ เพิ่งเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว บรรยากาศดีมากเลย อยากให้ดูต้นไม้นะคะ มันสวยงามมากจริงๆ สีสวยมาก เรามาเจอโบสถ์เล็กๆนะคะ ดูนะคะห้างส่องสัตว์นะคะอยู่บนต้นไม้ หลบสัตว์ได้อย่างดีเลยหลบกวางนะคะกวางจะไม่เห็นกวางก็จะเสร็จ คน <laughs> นักส่องสัตว์ ดูนะคะ เริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ใบไม้ร่วงเกลื่อนเต็มพื้นเลยค่ะ กลางคืนอากาศก็จะหนาวนะคะเริ่มเย็นลงก็ประมาณ 5-6 องศานะคะ กลางวันถ้าโชคดีหน่อยก็มีแดดนะคะ หน้า ฤดูใบไม้ร่วงนี่ก็ประมาณสัก3 เดือนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้าหน้าหนาวนะคะ เมืองเคิร์ฟลานะคะเคิร์ฟลา ซ้ายสุดไปนู่นก็จะเป็นฟอยส์แบก เราอยู่สูงมากเลยนะคะ ดูนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นภูเขาลูกนั้นมานะคะ สูงมาก ตอนนี้เราใกล้จะถึงที่จอดรถแล้ว อีกวันหนึ่งนะคะที่เราเดินออกกำลังกายนะคะ เดินออกกำลังกายที่นี่นะคะ แบบขึ้นเขาลงเขา เหนื่อยมาก
เร็วเร็ว
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ